สูตรพุงยุบในเจ็ดวัน ขับไขมัน ของเสียออกจากร่างกายที่ตกค้างในลำไส้นะฮะสำหรับ หญิงและชายที่มีพุงยื่น
ค่ะ
อยากจะหน้าท้องแบนราบทำอย่างไรเล็กหญิง
อ่า ค่ะ นะคะ มี มะนาวนะคะ เลมอนนะคะ
หรือมะนาวธรรมดาก็ได้
อ่า ถ้าเราไม่มีมะนาว ธรรมดาก็ได้ใช้สองผล
อ่า
นะคะ นี่พี่เล็กบีบแล้ว เสร็จแล้วก็มีแตงฟ้าสองลูก
ปอกเปลือกล้างให้สะอาด ทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดก่อน
ค่ะ แล้วก็
ขิง
ขิงหนึ่งแง่งนะคะ
แก่ๆนะฮะ
แก่
เอาขูดอย่างนี้อ่อนนะ อย่างนี้ไม่ค่อยดีอ่ะอ่าเอาแก่ๆเลย
ๆอ่า แก่ๆอ่า
เพราะว่าจะช่วยขับล้างของเสียในลำไส้ด้วย แล้วก็ทำให้พุงยุบด้วยเผาผลาญไขมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ดีอ่าวิธีทำทำอย่างไร
ค่ะ แล้วก็นำลงไป
ปั่นเลยนะ
อ่าปั่น เอาน้ำหนึ่งขวดเล็ก
หนึ่งขวดเล็กกะโดยประมาณนะดื่มมากดื่มน้อย
ค่ะ ค่ะ
คือช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยตัวเนี้ย
เทลงไปเลยนะคะ
ทำติดต่อกันเจ็ดวัน พุงจะยุบทันที เพราะคนที่ชอบกินของมันของหวานแล้วก็ขาหมูเงี้ยกล้วยทอดมันทอดอ่ะเดี๋ยวจะแกะให้
ค่ะเดี๋ยวเรา
อ้าวใส่น้ำเลย
ตาม อ่า ตามมาดูกันนะคะ
เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ
ค่ะ นี่ก็ปั่น
อ่ะ
ละเอียดแล้วเราก็นำมากรองนะคะ
โอเค กรองเลยนะครับกรองเลยอ่าลองดูเดี๋ยวมาดูหน้าตาแล้วเดี๋ยวจะ
อ่า
ดื่มให้ดูเลยอ้าว กรองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนก่อนเอาช้อนตักฟองออก อ้าวมันจะมีฟอง นะฮะ มันจะมีฟอง อันนี้ดีมากสูตรนี้เพราะว่าในตัวของแตงโม
ค่ะ ใช้ใช้ช้อนคนนิดนึงค่ะ
โทษทีตัวของแตงกวา
แตงฟ้าค่ะ
ก็ก็มีประโยชน์มากมะนาวก็มีวิตามินซีสูง
แล้วก็ขิง
ขิงนี่สุดยอดช่วยเผาผลาญไขมัน
ด้วยความรวดเร็วพี่เล็ก อ่า เราอ่าเอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะอ่า
อ่าเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะ อ่าแล้ว
อ่าอ่าตั้ง
เราตักดื่มเลย
อ่า มาเทค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักฟองออกนิดนึงนะนิดหน่อยนิดหน่อยอ่าโอเคแล้วตักดื่ม
อ๋อ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยว คนไหนจะทานยากอาจจะเติมน้ำผึ้งนิดหน่อยแต่ไม่เอาเราไม่เอาเรากินสดๆเพียวๆมาชวนกันหน่อย
<laughs> สำหรับ
ดีท็อกเรา
พุงยุบนะคะ
ภายในเจ็ดวันติดต่อเจ็ดวันนะฮะแล้วมาดูกัน
รสชาติ มีเอกลิ่นขิง มะนาวเปรี้ยวๆนิดนึงกินไม่ยากค่ะ ดื่มไม่ยากนะคะ